สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกกับรายการภาษาจีนสนุกกว่าที่คิด วันนี้บทที่สองที่เราจะมาเรียนกันก็คือ หมวดให้กำลังใจค่ะ你好，欢迎大家进入第二季趣味泰文节目。今天的第二课是我为你打气。ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้และจำคำศัพท์กันก่อนนะคะ首先我们来学一学记一记生词吧。คำแรกก็คือเจียโหยวเจียโหยวเจียโหยวเป็นคำที่คนส่วนใหญ่มักใช้กันเมื่ออยากจะพูดว่าสู้สู้เจียโหยว泰语说สู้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 一般人们常说สู้สู้为了表达给另一个人接劲儿。คำที่สองก็คือคำว่า我为你打气我为你打气我为你打气แปลว่าเป็นกำลังใจให้นะ第二个生词是เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้นะ是我为你打气的意思คำที่สามก็คือคำว่า多保重身体多保重身体多保重身体แปลว่ารักษาสุขภาพบ้างนะ第三个生词是รักษาสุขภาพบ้างนะรักษาสุขภาพบ้างนะรักษาสุขภาพบ้างนะ它的意思是你多多保重身体不要给自己那么多压力คำที่สี่ก็คือคำว่า你已经做得很好了你已经做得很好了你已经做得很好了แปลว่าคุณทำได้ดีอยู่แล้วนะ第四个生词是คุณทำได้ดีอยู่แล้วคุณทำได้ดีอยู่แล้วคุณทำได้ดีอยู่แล้ว意思是你做得很好了คำที่ห้าก็คือคำว่า你要对自己有信心你要对自己有信心你要对自己有信心แปลว่าคุณต้องมีความมั่นใจในตนเอง第五个生词是คุณต้องมีความมั่นใจในตนเองคุณต้องมีความมั่นใจในตนเองคุณต้องมีความมั่นใจในตนเอง意思是你要对自己有信心不要看不起自己คำที่หกก็คือคำว่า你肯定做得了你肯定做得了你肯定做得了แปลว่า คุณทำได้อยู่แล้ว第六个生词是คุณทำได้อยู่แล้ว คุณทำได้อยู่แล้ว คุณทำได้อยู่แล้ว意思是你肯定做得了不要害怕คำที่เจ็ดก็คือคำว่า不用怕不用怕不用怕แปลว่า ไม่ต้องกลัว คุณทำได้อยู่แล้ว第七个生词是ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ意思是不要害怕敢着去做就行了คำที่แปดก็คือคำว่า没问题不用担心没问题不用担心没问题不用担心แปลว่า ไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องห่วง第八个生词是ไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องห่วง ไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องห่วง ไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องห่วง意思是没问题不用担心คำที่เก้าก็คือคำว่า别灰心别灰心别灰心แปลว่า อย่าท้อนะ第九个生词是อย่าท้อนะ อย่าท้อนะ อย่าท้อนะ意思是别灰心加油คำที่สิบก็คือคำว่า我相信你一定能做到我相信你一定能做到我相信你一定能做到แปลว่า ฉันเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน第十个生词是ฉันเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน ฉันเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน ฉันเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน意思是我相信你一定能做到ต่อไปจะเป็นตัวอย่างบทสนทนานะคะ下一个是对话你好เพ็ญศรี你好吗สวัสดี เพ็ญศรีสบายดีไหม你好刘德华我最近工作很忙สวัสดีหลิวเต๋อหัว ช่วงนี้งานยุ่งมาก加油สู้ๆเราสามารถนำคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนมาทั้ง สิบ คำนั้นเติมในประโยคนี้ได้เลยนะคะ我们可以把刚才学到的十个生词填在这句子。谢谢你ขอบคุณนะ แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ对话到此结束，再见。